สวัสดีค่ะ แนวทางหุ้นวันนี้นะคะ หุ้นวันที่ 21 มิถุนายน 2565 ค่ะ ก็จะมีเลขดังนี้นะคะ 24 41 48 58 61 62 13อ๋อ ขอโทษค่ะ 73 76 79 82 86 และ 99 ค่ะ เลขที่เน้นในวันนี้ก็คือ 48 73 และ 79 นะคะ เด่น 7 นะคะ 7 ของเราก็มาหลายเลข 73 76 และ 79 ค่ะ เลข 4 ของเราก็มี 24 41 และ 48 ตัวที่เน้นนะคะ มีเลขเบิ้ลคือ 99 นะคะ วันนี้ ไม่มีศูนย์เลยค่ะ วันนี้ เลข 8 ของเราก็มีหลายเลขนะคะ 48 58 82 86 เด่น 7 นะคะ เน้น 73 และ 79 ค่ะ แนวทางหุ้นวันที่ 21 มิถุนายน 2565 ค่ะ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ